วันนี้จะมารีวิวการกดติดตามหรือ Subscribe ใน Channel Review Man นะครับ หยิบมือถือขึ้นมาปั้ง กดติดตามตรงนี้นี่ ปึ้ง แล้วก็กดรูประฆังตรงนี้ ปึ้ง ให้เป็นสีเข้มแบบนี้นะครับสำหรับในคอมพิวเตอร์ทำตามนี้เลยครับ
ไก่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 มุกไก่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 มุกไก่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 มุกไก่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 แปลงร่างเป็นไรเดอร์ไก่มุก
รีวิวแมน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รีวิวนี่เลย ไม่ได้เรียกว่า DX นะ ถ้าตามชื่อของเขาก็จะ คงจะเป็นนี่ Henshin Belt Sengoku Driver นะครับนะมันไม่มีคำว่า DX นะ เพราะว่ารุ่นเนี้ย บางคนอาจจะเรียกรุ่นประหยัด หรือว่าล็อตเอเชียจริงๆถ้าจะเรียกให้ถูกต้องน่าจะเรียกว่าล็อตเอเชียนะครับ มาดูรายละเอียดแพ็กเกจกันก่อนนะครับ อันนี้ด้านหน้าสังเกตว่าล็อตเอเชียเนี่ยเขาจะเป็นภาษาอังกฤษ แทบจะทั้งนั้นที่เป็นคำอธิบายนะครับ ที่ไม่ใช่ศัพท์เฉพาะอย่างช่องนี้วิธีเล่นเซต ติดตั้ง cut วางตัดไม่วาง cut ก็คือตัดสับมีดลงมา light and sound cut and transform แสงและเสียงตัดและจะแปลงร่างนะครับ ประมาณนี้นี่ดูตรงนี้ สายต่อเข็มขัดเฉพาะ Sengoku Driver ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามเว็บไซต์ด้านล่างก็คือเขาขายสายต่อด้วยนะครับ ขายเฉพาะของเซนโกคุหรือว่ายังไงก็ไม่รู้แต่น่าจะเฉพาะมั้ง Two Lock Seat include มี lock seat 2อันอยู่ภายในนะครับ เขียนไว้หมดว่ามี lock seat อะไร Orange Lock Seat Pine Lock Seat นะบันไดทำการตลาดแบบใหม่อ่ะคือไม่ได้ขายแต่ DX แล้วนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยจะเป็นแบบนี้ตลอดไหม หมายถึงว่า DX จะปล่อยมาแค่ล็อต Japan ในช่วงที่ หนังฉายที่ญี่ปุ่น หลังจากหนังฉายเสร็จปุ๊บ พอมาเข้าที่ประเทศอื่น เช่นประเทศไทยหรือว่าฮ่องกงอะไรก็ตามแต่ที่อยู่ในโซนเอเชียในบรรดาเอเชียของเขาอ่ะเขาก็จะออกแบบของเล่นชิ้นใหม่ ซึ่งเป็นล็อตเอเชียแบบนี้อีกมาอีกเรื่อยๆหรือเปล่าเดานะ ว่าอาจจะเป็นเช่นนั้นนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปด้านข้าง ด้านหลังครับ เนี่ยเขาจะเป็นวิธีเล่นเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับ ก็มี Lockseed ให้สะสมอีกมากมาย collect them all more and more มากกว่าและมากกว่า มีมากกว่านี้นะครับมาแกะกันเลยดีกว่า ก็เหมือนเดิมนะครับ ขอฝากรีวิวแมน 1.5 ด้วยนะครับ มาตอน 3 จะคลอดและอีกนิดเดียวจริงๆเดี๋ยวก็คลอดแล้วกำลังเบ่งไม่ใช่ โอเค ก็ สนุกแน่ อยากให้ดูกันทุกคนนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบเนี่ย อยากจะรบกวน ฝากกระจายข่าวต่อบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาดูกันมา Subscribe กันเนาะ แต่ถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรผ่านไปนะครับโอเคแล้วก็สติ๊กเกอร์ไลน์รีวิวแมนนะครับ search คำว่ารีวิวแมนภาษาไทยและภาษาอังกฤษก็จะเจอใคร search ไม่ถูกดูตามกราฟิกด้านหน้าจอจะปรากฏขึ้นมานะครับทั้งไทยและอังกฤษเลยเอาไป search ดูได้เลยนะครับแกะออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ เท่ามือเลย <laughs> โอ้ยนี่ว่า DX สำหรับเด็กเล่นแล้วนะ รุ่นล็อตเอเชียนี่สำหรับเด็กที่เล็กลงกว่าเดิมอีก และรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับเพลงกาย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 โมกาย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 โม พี่รีวิวแมนมีเต้นเพลงนี้ด้วยนะถ้าอยากรู้แล้วก็มีภาพปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับคลิกไป เลยคลิกตรงที่เขาให้คลิกอ่ะหรือว่าจะมีตัว i มุมเนี้ยคลิกไปก็ได้ แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้แหละครับเจ้านาย <laughs> มาดูรายละเอียดแต่ละอย่างกันก่อน เริ่มจาก Sengoku Driver นะครับ ก็ ลำโพงอยู่ตรงนี้ ตรงนี้จะมีเป็นเหมือนปุ่มๆซึ่งลูกเล่นของเขาเนี่ยก็อยู่ตรงนี้แหละนะครับเดี๋ยวจะให้ดูเทียบกับ Lockseed ไปเลย Lockseed เขาจะมีเม็ดเม็ด มีเม็ดเม็ดติ่งๆตรงนี้เห็นปะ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  ซึ่งเม็ดเม็ดตรงเนี้ยมันก็คือมันเอาไปจิ้มตรงเนี้ยแหละ เนี่ยแหละเนี่ยแหละนะ เดี๋ยวไว้อธิบาย Lockseed ละเอียดทีตัวมีดสับ เสียงสปริงดังจัง แต่จริงๆถ้าเป็นตัว Sengoku Driver รุ่น DX ลำโพงเขาอยู่นี้ก็จะซ่อนเนียนกว่า Face Plate เปลี่ยนไม่ได้นะครับเป็น แบบนี้ไปเลย นะ ใส่ถ่านตรงนี้ 3A 2 ก้อนเท่านั้น นี่เรามาดูกันว่าของบันไดจริงๆนะเด็กๆบางคนยังคิดว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นก๊อปปี้รุ่นจีนแดงหรือว่าไทยทำเองอะไรก็แล้วแต่มันไม่ใช่นะครับมันคือของแท้ไม่มีที่ล็อกตรงนี้นี่คือรุ่น DX อันนี้คือรุ่นล็อตเอเชีย พอมาเป็นแบบนี้นะ แทบจะแบบ แทบไอรุ่น DX เนี่ยแทบจะกลายเป็น Complete Selection Modification ไปแล้ว <laughs> โอ้ นะก็อันนี้ก็จะเหมือนในหนังอย่างที่ทุกคนทราบกันดีแต่ว่า ยังไม่ได้ทำรีวิวนะใครอยากดูคอมเมนต์บอกนะครับโอเคเดี๋ยวจะจัดลำดับเข้ามาอยู่ในคิวในการรีวิวตอนนี้คิวหลายอย่างมากเลยทั้งไขสากก็ยังไม่ได้รีวิวเลยไออะไรนะไฟฉายจิโอเจอร์ก็ยังไม่ได้รีวิวเลยแต่ว่าถ้าใครต้องการเนี่ยบอกหน่อยนะอยากรู้หมดแล้วเซงโกคุมาดู ล็อกซีด ทำอะไรได้บ้างหนอ ปุ่มด้านข้างนี้ ทำอะไรได้ไหม ไม่ได้ ไว้ประดับนะทำอะไรกับเขาไม่ได้เลยนะครับ ด้านหลังอ่ะมีแบบสวิตช์อะไรไหม ไม่มีสวิตช์อันนี้คือรุ่น DX แต่รุ่น DX ก็อยู่ตรงตูด เอาทำมาให้ดูไซส์โอ้โหพ่อกับลูกปะเนี่ยพี่กับน้องก็ได้พ่อกับลูกเดี๋ยวต่างกันเกิน ด้านหน้าเนี่ย เป็นสติ๊กเกอร์ เรียบแป้ไปกับฝาเลยเนี่ย ซึ่งมันต่างจาก DX ตรงที่มันไม่ใช่สติ๊กเกอร์ เห็นปะ แล้วอย่างเงี้ยไอ้นี่จะเปิดยังไงอ่ะ มันดันมันดึงมันดีดมันกดมันทำอะไรไม่ได้ในลักษณะในขณะที่นี่มัน DX เขาทำได้เหมือนในหนังอะวิธีการนะก็ต้องอัตโนมือชา ดึงออกมาแล้วนะครับมา เปิดฝาออกมาจะมีอะไร ปิดลงมากันฝืดๆหน่อยนะ อ่ะ พางมีไฟทันทีเลยนะครับผม ต่างกันจากรุ่น DX ตรงที่ DX เนี่ยเปิดมาไม่มีไฟนะ ต้องเอาไปเสียบกับตัว driver ก่อนตัว DX นะครับถึงจะมีไฟออกมาอันนี้จะมีไฟตลอดเลยเห็นไหมเห็นป่ะเห็นป่ะ แต่ว่าฝาอย่างที่ทราบกันว่าฝาไม่มีอะไรเลยฝาด้านนี้ซึ่งอันเนี้ยก็จะมีรายละเอียดเหมือนกับในหนังแล้วก็เวลาปล่อยลงมาเนี่ยมันจะไม่ล็อกอ่ะ มันจะแบบสมมติปล่อยลงมาปุ๊บมันก็อย่างเงี้ยคือมันไม่ได้ล็อก 100% เหมือนอันเนี้ยอย่างของ DX เนี่ยมันปุ๊บมันดีดเลยมันมีสปริงเห็นป่ะก็กลไกที่เขามีไฟเนี่ย ไปดูช่องน้องทีโซนทีวีแล้วกันเนาะอันนั้นเขาอธิบายไว้ละเอียดแล้วเขาผ่าล็อกซีดออกมาเลยมันจะมีสวิตช์อยู่แถวๆนี้เดี๋ยวไปดูของเขานะของเขาละเอียดดีมาดูพาย เหมือนกัน เลยต่างกันตรงที่เป็นพายนั่นเองและอีกอย่างหนึ่งคือติดสติกเกอร์เบี้ยวเปล่าเนี่ย มีความรู้สึกว่า นะเบี้ยวเนาะเบี้ยวจริงๆนั่นแหละดูดิมันเฉียงๆอ่ะตัวสับปะรดอ่ะ มีเสียง Sengoku Driver เสียงก็เหมือนกับรุ่น DX นั่นแหละนะเสียงเดียวกันเลย ไม่ต้องเปิดดีดขึ้นไปแล้ววางมันได้เลยเนี่ยวางพึ่งมันลงไปเลย เล่นให้ดูก่อนเดี๋ยวค่อยอธิบายทีเดียวเนาะ ไม่ลงด้วย จบนะโอเคนะ แปลงร่างเสร็จแล้วจบแล้วนะอ่ะลูกเล่นก็นั่นแหละ คือเสียงทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ Orange ในการเปิดตัว Lockseed รวมไปถึงการแปะเข้าไปแล้วก็ดันตัวนี้ลงมาเสียงทั้งหมดจะอยู่ในนี้หมดเลยทีเดียวแล้วทำไมเสียงดับไปล่ะ สั้นขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวเอาออกก่อนข้องใจเสียงสั้นขนาดนั้นเลยเหรอ ลองดูดิ ถ้าเราไม่สับเนี่ยจะอยู่นานแค่ไหน แค่นี้เองเหรอ เอ้ยมันยาวกว่านี้หน่อยไม่ได้เหรอเหมือนแบบแหมใส่ๆอยู่กำลังคุยกับเพื่อนอะไรเงี้ยลืมสับไม่ต่อเนื่องเลยเยอะ
สุเย่
อย่างที่เห็นในครั้งแรกแล้วว่ามันจบแค่เท่านี้ในขณะที่ DX เนี่ยสับหนึ่งทีก็จะเป็นเสียงท่าใช่ไหม อันนี้เป็นเสียงสับเฉยๆทำอะไรไม่ได้2ทีก็ไม่ได้3ทีก็ไม่ได้10ทีก็คงจะไม่ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยไม่จำเป็นเสียงจะแปลตามตัว ปุ่ม Lockseed ที่มันนูนออกมา ก็คือถ้าใส่ของบารอนหรือว่า อะไรนะมิจี้ก็คงจะเปลี่ยนเสียงตรง intro ตรงเนี้ยหรืออะไรเงี้ยที่มันเป็นเฉพาะของแต่ละไรเดอร์ก็คงจะเปลี่ยนตามนะครับเพราะเสียงเขาอยู่ที่ปุ่มตรงนี้แล้วไม่ได้อยู่ที่ faceplate จ้า แต่อย่างน้อยเสียงเขาก็ยังเหมือนรุ่น DX นะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีพวกของจีนแดงออกมาตั้งแต่สมัยดิเคดแล้วมั้ง พวกเนี้ย คือเราต้องดูนะ อันไหนมันเป็นของแท้ของบันได อันไหนไม่ใช่ ถ้าเป็นจีนแดงปุ๊บ เสียงมันจะเป็นแบบว่า ปิ้วปิ้วปิ้วตัวแนวตัวแนวตัวแนวแต้วแนวแนวอะไรประมาณเนี้ยนะ อันนั้นไม่โอเค ไม่โอเคเลยนะ ในขณะที่รุ่นเนี้ย โอเค มันมีความโอเคน้อยกว่ารุ่น DX แต่มันก็ยังโอเคกว่าของจีนน่ะ มาดูรุ่นที่เขาแจกในงานเปิดตัวไกมุในประเทศไทยกันดีกว่า สวยดี สวยดีจริงๆ มาดูต่างจากอย่างอื่นนี่ ใสจนเห็นฐานเลย เดี๋ยวเราลองเล่นเสียงดูเลยแล้วกันเนาะ เอ้ยอะ ไฮยะ Welcome to Kamen Rider World เสียงภาษาปากีสด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่โลกของ Kamen Rider หรือ Mask Rider ไอ้บาร์โค้ดอันเนี้ย เวลาเราสแกนเข้าไปก็จะลิงก์ไปสู่เว็บไซต์ของ Bandai Asia นั่นเองนะครับ ลืมบอกข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือ อย่างที่ทราบกันว่าเขาจะมีเสียงใหม่ๆ อย่างเช่นอันเนี้ย Welcome to Kamen Rider World มันไม่มีในรุ่น DX นะ มันคือข้อดีจริงๆนะสำหรับคนชอบสะสมเนี่ยเพราะมันอะไรที่แปลกใหม่สำหรับพี่รีวิวแมนพี่รีวิวแมนว่าโอเคนะ ในการที่เขาสร้างสรรค์เสียงใหม่ๆขึ้นมาอย่างที่ทราบกันบางคนอาจจะยังไม่รู้หรือว่าบางคนอาจจะรู้อยู่แล้วว่า เสียงเข็มขัดเส้นนี้มันมีความเป็น Exclusive ของแต่ละประเทศ เอ้ยไม่ใช่ของรัฐเอเชียนี้นั่นก็คือประเทศไทยและก็ฮ่องกงนะครับ ก็คือจะมีเสียงต้มยำกุ้งของประเทศไทยและ เสี่ยวหลงเป่ามั้งของทางฮ่องกงเขาถ้าออกมาเนี่ยซื้อแน่นอน เพราะว่ามันเป็นของ Exclusive จริงๆ โอเคนะ มีความรู้สึกดีที่เขาทำอะไรที่มันพิเศษมากกว่า ลูกเล่นที่มันน้อยนิดลงก็จบลงไปแล้วครับสำหรับการรีวิว Henshin Belt Sengoku Driver นะ ย้ำอีกทีว่าไม่ใช่ DX นะ แล้วก็ไม่ใช่ของปลอม เป็นของบันไดของแท้เลยครับ เพียงแต่ว่าเป็นล็อตเอเชียเท่านั้นเองนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้พี่รีวิวแมนด้วยสักไหนสักแห่งบนจอนี่นะครับ แล้วก็ถ้าชอบก็ช่วยไลค์ช่วยแชร์นะ ให้เพื่อนๆดูกันเยอะๆนะครับ โอเค แล้วก็ฝากเหมือนเดิม Review Man 1.5 และสติกเกอร์ลาย Review Man นะครับสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับ ก่อนจากกันก็ต้องขอลาไปด้วยเพลงนี้เลยนะครับ
ไก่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 หมูไก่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 โยโย่ไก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 ่หมูอย่าลืมไปดูคลิปพี่รู้ไหมนะไก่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 เสียบใส่ล็อกซีดลงล็อกออนมือแกว่งทางวางท่าทางเพียงพริบตาเร็วว่องไวมนุษย์เดิมแปลงร่างเป็นน้ำมันนุษย์ใหม่บนร่างกายอาวุธเต็มมีกรอบคมต่อสู้เราลายไว้ป้องกันภัยคุกคาม